มุมนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวบางกล้อง เอามุมนี้ครับ มีกล้องข้างหลังอีกสองตัว ยืนตรงนี้ก็ได้ครับ มีกล้อง ตรงนี้ครับได้
สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันที่อยู่ใกล้ชิดจิตสำนึกของชาวประชามากที่สุดตั้งแต่อดีตกาลนานมา พระมหากษัตริย์คอยปัดเป่าทุกข์บำรุงสุขแก่ชาวประชาได้อย่างน่าอัศจรรย์ตั้งแต่ครั้งสมัยกรุงสุโขทัยกรุงศรีอยุธยาผ่านกรุงธนบุรีเข้าสู่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ พระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ทรงสถิตอยู่ในใจประชาทุกหมู่เหล่า เพื่อร่วมความภาคภูมิใจในสายสัมพันธ์อันยิ่งใหญ่และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง2จังหวัดนครสวรรค์จังหวัดอุทัยธานีจังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดพิจิตรโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์ร่วมกับสำนักงานเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหัก จึงขอเชิญทุกท่านร่วมกันรับชมละครประกอบแสงสีเสียงอิงประวัติศาสตร์ชุด
เข้ามาเงี้ยเนาะ
ใต้ร่มพระบารมีสุขสำราญตำนานตามรอยเสด็จประพาสต้นมณฑลนครสวรรค์ ได้ณ บัดนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
สามหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ แหล่งผลิตพระเครื่อง นามกระเดื่องช่างฝีมือ
ได้
เลื่องระบือเกษตรกรรม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
พระสยามมินโท วโรอิติ พุทธสัมมิ อิติอาระหัง สหัสสกายังวรังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโม พุทธายะ นะโม พุทธายะ นะโม พุทธายะ
มหาเทพเทวา องค์พรหมาน ทรงประทาน โลกา อันยิ่ง ใหญ่ กษัตริย์ผู้ทรงธรรม จุติมาปราบโพยภัย ให้สดใส ร่มเย็นสุข ชีวา องค์พระนารายณ์ผู้ทรงครุฑ เปรียบประดุจสมมุติเทพทรงราชา เสด็จจรบำรุงสุขชาวประชา ให้หันษา สมบูรณ์คูณ ทวี เอ่ย เหล่าเทวา สาวสวรรค์ ประโคมเสียง ส่งสำเนียง ระบำบัน เครื่องดีด สี มโหระทึก กึกก้อง ทั่วธานี ดวงประทีปดุจแสงระวี ส่อง ประกาย นางฟ้า มาจุดเทียนส่องสว่าง รายรำทำท่าทางงามเฉิดฉาย ดังแสงเทียนส่องธรรมนำดวงใจ บันดาลให้ สิริมงคลดลมา ผาสุข เธอนะ